Mission Impossible Ghost Protocol ภาคที่ 4 ของแฟรนไชส์ถือเป็นอีกหนึ่งภาคที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ทั้งในแง่รายได้และคำวิจารณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยกระดับคุณภาพของซีรีส์ให้ก้าวไปอีกขั้น หลังจากที่ภาค 3 ได้ปูทางไว้ดีแล้ว ภาคนี้กำกับโดย Brad Bird ซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์แอนิเมชันชื่อดัง The Incredibles Ratatouille และนี่คือภาพยนตร์คนแสดงเรื่องแรกของเขา จุดเด่นและการวิเคราะห์ Mission Impossible Ghost Protocol การยกระดับสตันท์แอคชั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของทอมครูซ The Burj Khalifa Climb นี่คือฉากไอคอนิกที่สุดของภาคนี้ และอาจจะเป็นหนึ่งในฉากแอคชั่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ ทอมครูซปีนตึกที่สูงที่สุดในโลกด้วยตัวเองจริง ๆ โดยใช้แค่ถุงมือดูดสุญญากาศ ซึ่งสร้างความตื่นเต้นและลุ้นระทึกให้กับผู้ชมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ฉากนี้กลายเป็นภาพจำของแฟรนไชส์และตอกย้ำความมุ่งมั่นของครูซในการแสดงฉากเสี่ยงตายด้วยตัวเอง การเน้นสตันท์จริง CGI น้อย แบรดเบิร์ดและทอมครูซมีวิสัยทัศน์ร่วมกันในการลดการใช้ CGI และเน้นการแสดงฉากแอคชั่นจริงให้มากที่สุด ทำให้ฉากต่างๆ ดูสมจริง มีแรงกระแทก และทำให้ผู้ชมรู้สึกร่วมไปกับความอันตรายที่ตัวละครเผชิญ การทำงานเป็นทีมที่โดดเด่น แม้ว่าอีธานฮันต์จะเป็นตัวเอก แต่ภาคนี้เน้นการทำงานเป็นทีมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การเพิ่มบทบาทเจเรมี่เรนเนอร์ แบรนด์ และพอลล่าแพทเทิร์น เจนคาร์เตอร์ ตัวละครใหม่ทั้งสองคนเข้ามาเสริมทีมได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะเจเรมี่เรนเนอร์ที่นำเสนอตัวละครที่มีความซับซ้อนและมีปมในอดีตทำให้เคมีในทีมมีความน่าสนใจมากขึ้น เบนจี้ดันไซมอนเพกที่ก้าวขึ้นมาเป็นสายลับภาคสนามเต็มตัว จากเดิมที่เป็นเพียงผู้ช่วยด้านเทคนิค เบนจี้ได้มีบทบาทภาคสนามมากขึ้น และยังคงเป็นส่วนสำคัญในการสร้างอารมณ์ขัน และผ่อนคลายความตึงเครียด ข้อสังเกตและจุดที่อาจจะไม่เด่นเท่าไหร่ ตัวร้ายเคิร์ตเฮนดริกส์แม้ว่าไมเคิลไนควิสจะแสดงได้ดี แต่ตัวร้ายในภาคนี้อาจจะไม่โดดเด่น หรือน่าจดจำเท่าโอเว่นดาเวียนในภาค 3 หรือตัวร้ายในภาคต่อๆมา ความซับซ้อนของพล็อต plot twist อาจจะไม่ซับซ้อนเท่าภาคแรกหรือภาคอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสนุกโดยรวมของหนัง โดยสรุปแล้ว Mission Impossible Ghost Protocol คือภาคที่ตอกย้ำความเป็นภาพยนตร์แอคชั่นสายลับระดับ A-list ของแฟรนไชส์ด้วยฉากแอคชั่นสุดระห่ำ การทำงานเป็นทีมที่ลงตัว และการกำกับที่ยอดเยี่ยมทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในภาคที่แฟนๆ ชื่นชอบ และถูกยกย่องว่าเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับหนังสายลับในยุคหลังครับ